เมื่อชายหนุ่มที่แสนยากจน เขาเนี่ยดันเจอปากกาเทพเจ้า ที่ไม่ว่าเขาจะวาดอะไร ทุกสิ่งที่เขาวาดเนี่ยจะกลายเป็นจริงทุกอย่าง ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 99 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆในรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า King of painting กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเริ่มต้นขึ้นที่เคอฮวน จิตรกรหนุ่มมากความสามารถ แต่เขาเนี่ยมีฐานะยากจน ซึ่งเขาเนี่ยก็ตะเวนไปนั่งวาดรูปเหมือนหารายได้วันต่อวัน ด้วยรถเก่าๆของเขาที่สภาพแทบจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆแล้ว ซึ่งวันนี้เขาเนี่ยก็ได้เงินส่วนแบ่งขายภาพจากเหลยเจิ้งอี้ จิตรกรชื่อดัง ซึ่งได้แย่งผู้หญิงของเขาไป แถมยังแบ่งเงินให้กับเขาเพียงน้อยนิด แต่ทว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยก็ต้องหมดไปภายในพริบตา กับการเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านย้อนหลัง ที่เขาเนี่ยค้างจ่ายอยู่ยังไม่มีทางเลือก และต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้น หนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาที่ศูนย์นิทรรศการภาพวาดถังจวง ซึ่งเคอฮวนเนี่ยก็มาต่อรองกับเหลาโจ เพื่อขอจัดนิทรรศการภาพวาดของตนเอง หากเขาขายภาพได้ เขาเนี่ยจะเอาเงินมาจ่ายค่าจัดให้ แต่ทว่าเหลาโจเนี่ยก็ต้องปฏิเสธไป พอคราวก่อนเคอฮวนเนี่ยก็พูดแบบนี้ แต่เขาเนี่ยก็ขายภาพไม่ได้เลยสักภาพ แถมเขาเนี่ยก็ยังโดนเหล่าโจเปรียบเทียบอีกว่า ภาพของเขาเนี่ยมันห่วยแตก สู้ภาพของเหลยเจิ้งอี้ไม่ติดแม้แต่ฝุ่น โดยที่ต่อจากนั้น ภาพเนี่ยก็จะตัดไปที่ร้านตัดผม ที่เสี่ยวอิง หญิงสาวตาบอดเนี่ยกำลังทำงานอยู่ และเธอเนี่ยก็กำลังให้บริการนวดกับลูกค้าชายสองคน แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ถูกพวกเขาลวนลาม เพียงเพราะเธอเนี่ยตาบอด แต่ว่าโชคดีที่เคอหัวเนี่ยมาถึงที่ร้านพอดีทำให้เขาเนี่ยก็เลยจับก้นชายสองคนนั้นเพื่อเอาคืนแทนเสี่ยวอิงทำให้ตัวเองเนี่ยก็เลยถูกต่อยเข้า จนหน้าตาเนี่ยบวมปูดไปหมด และในตอนที่เสี่ยวอิงเนี่ยทำแผลกับเขา เขาเนี่ยก็โกหกเธอไปว่า เขาเนี่ยจัดการนักเลงพวกนั้นได้อยู่แล้ว และเสียงตอนออกหมัดเนี่ยก็เป็นเสียงตอนที่เขาต่อยพวกนั้น ก่อนที่เขาเนี่ยจะเอารองเท้าส้นสูงที่ซื้อมาให้เธอลองใส่ดู ซึ่งเธอเนี่ยก็ชอบใจมาก และพอตกดึกในคืนนั้น เหมิงฟาเพื่อนของเคอฮวนเนี่ยก็มาค้างที่บ้านของเขา เพราะว่าถูกเจ้าของบ้านไล่ออกมา ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็เลยออกมานั่งดื่มและคุยกัน ซึ่งเหมิงฟาเนี่ยก็เป็นจิตรกรเหมือนกัน และวันนี้เหมิงฟาเนี่ยก็บอกว่าเขามีอาชีพเสริมแล้ว ซึ่งนั่นเนี่ยก็คือการซื้อลอตเตอรี่หลายปึกมาเสี่ยงดวง เพราะว่ามันเนี่ยน่าจะง่ายกว่าการได้เป็นปรมาจารย์จิตรกรเสียอีก ซึ่งตอนนี้ขอแค่มีเงินไม่ให้ญาติพี่น้องมาดูถูกได้อีก เขานี่ก็พอใจมากแล้วทำให้เคอฮวน เขาเนี่ยก็ได้แต่ดื่มอวยพรให้เพื่อนประสบความสำเร็จ ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะพากันเมาจนหลับคาโต๊ะบนดาดฟ้าไป โดยในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยหลับกันไม่รู้เรื่องอยู่นั้น จู่ๆเนี่ยก็ได้มียานอวกาศลำมหึมาได้บินเข้ามาอยู่เหนือบ้านของเคอฮวน ซึ่งตอนนั้นเองเคอฮวนเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเห็นมันเข้าพอดี แต่เขาเนี่ยก็เอาหมวกคลุมหน้าตัวเองก่อนจะก้มหน้าลงด้วยความหวาดกลัว ซึ่งยานลำนั้นเนี่ยก็หยุดอยู่กลางฟ้าก่อนจะปล่อยลำแสงส่งมนุษย์ต่างดาวลงมา3คน พอเคอฮวนเห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็คิดจะถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ดันไปกดโดนปุ่มเปิดแฟลชทำให้สิ่งมีชีวิตทั้ง3พร้อมยานลำนั้นจึงได้หายวับไปต่อหน้าต่อตาของเขาโดยที่เขาเนี่ยก็ยังไม่ทันจะได้ถ่ายอะไรเอาไว้เลยและมันเนี่ยก็มีเพียงแท่งเรืองแสงสีม่วงแท่งหนึ่งที่มันเนี่ยตกอยู่บนพื้นเท่านั้น และในเช้าวันต่อมาทางด้านของเคอฮวนเขาเนี่ยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็จะบอกเหมิงฟาว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาเห็นมนุษย์ต่างดาวที่มีหัวเหมือนมะเขือ ซึ่งปรากฏว่าเหมิงฟาเนี่ยก็บรรยายสิ่งที่เขาเห็นได้เหมือนกันไม่มีผิด แต่ไม่ใช่ว่าเพราะเหมิงฟาเห็นเหมือนกันแต่พอภาพที่เขาเอามาวางไว้ข้างเตียงของเคอฮวนมันเนี่ยคือภาพยานอวกาศสีม่วงและก็มนุษย์ต่างดาวหัวมะเขือทำให้เขาเนี่ยจึงคาดว่าภาพนั้นอาจจะทำให้เคอฮวนเห็นและเก็บเอาไปฝันเท่านั้นเอง ก่อนที่เหมิงฟาเนี่ยจะรีบร้อนออกไปทำงานก่อน โดยหลังจากที่เหมิงฟาออกไปเคอฮวนเนี่ยก็เห็นว่ามีแท่งประหลาดบางอย่างได้วางอยู่บนโต๊ะของเขาด้วย และหลังจากเหตุการณ์นั้นเคอฮวนเนี่ยก็ได้ออกมารับวาดรูปเหมือนตามปกติ ซึ่งเขาเนี่ยก็เอาแท่งประหลาดนั้นมาเหลาใช้แทนดินสอสีที่หักไป แต่ทว่าหลังจากที่เขาใช้มันมันเนี่ยก็ทำให้วัตถุที่เขาวาดลงบนกระดาษเคลื่อนไหวได้อีกทั้งยังกลายเป็นของจริงแล้วก็ออกมาจากกระดาษของเขาด้วย พอเห็นแบบนั้นเขาเนี่ยจึงรีบเก็บของและไปลากเหมิงฟากลับมาที่บ้านก่อนจะให้เพื่อนเนี่ยถีบตัวเองเพื่อจะได้ยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้ฝันไป ก่อนที่เขาเนี่ยจะเล่าให้เพื่อนฟังอีกทีว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาเห็นอะไร และเขาเนี่ยก็ได้เอาแท่งสีม่วงนั้นออกมาวาดทองคำแท่งที่เพื่อนอยากได้ลงบนกระดาษและมันเนี่ยก็กลายเป็นทองคำแท่งของจริงออกมาจริงๆ และเมื่อได้เห็นแบบนั้นทั้งสองเนี่ยก็ตาลุกวาวขึ้นมาทันที ซึ่งเมื่อมีหนทางที่จะรวยทั้งสองเนี่ยก็เลยเกิดการถกเถียงกันอยู่ครู่หนึ่ง โดยเคอฮวนนั้นเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาได้เป็นคนเห็นและเก็บแท่งสีม่วงนี้มาได้เขาเนี่ยจึงมั่นใจมากว่าคนจะรวยเนี่ยคือตัวเขาเอง แต่ทว่าเหมิงฟาเนี่ยก็บอกว่าถ้าเขาเนี่ยไม่ชวนเคอฮวนออกไปนั่งดื่มเบียร์ด้วยกันก็คงไม่มีทางได้เห็นมนุษย์ต่างดาวแน่ และพอแบบนั้นแล้วแท่งสีม่วงอันนี้จะต้องเป็นของเขาทั้งสองคนทำให้เคอฮวนจึงตกลงกับเหมิงฟาว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องรวยกันสองคนแบบเงียบๆจะให้ใครมารู้ความลับนี้ไม่ได้เด็ดขาด ทำให้หลังจากนั้นเคอฮวนเนี่ยก็เริ่มวาดคฤหาสน์ให้ตัวเองก่อนที่อยู่ดีๆจะได้มีบ้านหลังใหญ่โผล่ขึ้นมาอยู่กลางชุมชนราวกับว่ามันเนี่ยตกลงมาจากฟ้า ทำให้ผู้คนเนี่ยก็ต่างพากันตื่นตกใจแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันมาได้ยังไง ทำให้พวกตำรวจเนี่ยก็เลยรีบมาตรวจสอบอย่างไว ซึ่งเคอฮวนกับเหมิงฟาที่ยืนทำอะไรไม่ถูกอยู่กลางฝูงชน จึงพยายามหายางลบมาลบรูปคฤหาสน์นั่นทิ้ง แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้พกยางลบออกมาด้วย ทำให้เคอฮวนเนี่ยก็เลยลองหาดูบนแท่งสีม่วงนั้น ก่อนจะเจอปุ่มที่กดแล้วมีพลังดูดได้ เขาเนี่ยจึงใช้มันดูดคฤหาสน์บนกระดาษจนเกลี้ยง และพอเป็นแบบนั้นคฤหาสน์ตรงหน้าทุกคนเนี่ยก็หายวับไปด้วย เล่นเอาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสับสนเข้าไปใหญ่ ทำให้เหมิงฟาเนี่ยก็เลยแก้สถานการณ์ด้วยการบอกว่า เมื่อครู่เนี่ยคงเป็นปรากฏการณ์มิราจก็เท่านั้นเอง โดยพอผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้สองเพื่อนซีเนี่ยก็ได้ตกลงกันใหม่ ว่าพวกเขาเนี่ยควรวาดเฉพาะของที่จำเป็นน่าจะดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ ทำให้เหมิงฟาเนี่ยก็เลยเสนอให้วาดเงินสัก 200-300 ล้าน เพื่อเอามาซื้อบ้านคนละหลังรถคนละคันจ้างแม่บ้าน คนขับรถ แต่ทว่าเคอฮัวเนี่ยก็คิดว่าวาดธนบัตรทีละใบเนี่ยมันเหนื่อยเกินไปทำให้เหมิงฟาเนี่ยจึงเอาแท่งนั้นไปวาดเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็ใช้วิธีเขียนจำนวนตัวเลข 200 ล้านลงไป ซึ่งมันเนี่ยก็ไม่ได้ผล และมันเนี่ยก็ออกมาเป็นแค่ตัวอักษรเท่านั้น ทำให้เคอฮัวเนี่ยจึงลองวาดเป็นมัดเงินก้อนใหญ่ก้อนเดียว พร้อมเขียนจำนวน 200 ล้านกำกับเอาไว้ และมันเนี่ยก็ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้เงินสดจำนวน 200 ล้านออกมากองทัพพวกเขาได้สำเร็จ ทำให้หลังจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาภายในชั่วข้ามคืน และพวกเขาเนี่ยก็มีเงินมาจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าให้เพื่อนจิตรกรทุกคนในตึกเดียวกันถึงห้องละ 100 ปี ทำให้ใครๆเนี่ยก็ต่างพากันเรียกทั้งคู่ว่าอาจารย์ และพวกเขาเนี่ยก็สามารถขึ้นป้ายโฆษณาตัวเองให้ใหญ่กว่าป้ายของเหลยเจิ้งอี้ได้ และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาเนี่ยก็ยังซื้อคฤหาสน์สุดแพงหลังละ 40 ล้าน2หลังด้วยเงินสด ก่อนจะเกทับเหลยเจิ้งอี้ที่ไม่สามารถมีเงินมาซื้อคฤหาสน์ได้แบบพวกเขา และหลังจากเหตุการณ์นั้นข่าวที่ทั้งสองร่ำรวยซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยก็ดังไปทั่วเมือง ทำให้เสี่ยวอิงเองก็ได้ยินข่าวกับเขาด้วย ซึ่งเคอฮัวเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณเธอที่อยู่ข้างเขาในช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุด ทำให้เขาเนี่ยจึงได้ขอเธอแต่งงานในคฤหาสน์โดยเชิญคนมาเป็นสักขีพยานจำนวนมาก แต่ทว่าเธอเนี่ยกลับปฏิเสธเขา เพราะว่าตอนนี้เธอกับเขาเนี่ยไม่เหมาะสมกันเลย และไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยไม่ชอบเขา แต่เธอเนี่ยไม่คู่ควรกับเขาที่ตอนนี้มีเงินแล้วตั้งหาก ทำให้เขาเนี่ยก็เลยออกมาเล่าให้เธอฟังตามลำพัง ว่าเขาเนี่ยมีเงินมาได้ยังไง ก่อนจะลองให้เธอจับดินสอประหลาดแท่งนั้นดู ทำให้เสี่ยวอิงจึงขอให้เขาวาดดวงตาให้เธอคู่หนึ่งแต่ทว่าการจะทำให้ดวงตาเข้าไปอยู่บนใบหน้าเธอนั้น มันเนี่ยไม่ง่ายเลย ซึ่งเคอฮัวเนี่ยก็ต้องวาดภาพเหมือนตัวเต็มของเธอก่อน แล้วก็เติมดวงตาคู่สวยให้เธอ จนในที่สุดเสี่ยวอิงเนี่ยก็หายวับไป ก่อนที่เธอเนี่ยจะหลุดออกมาจากภาพวาดด้วยดวงตาที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ทว่าในความจริงแล้ว ดวงตาที่เสี่ยวอิงได้มาราวปาฏิหาริย์นั้น ก็ต้องทำให้นางแบบสาวสวยคนหนึ่งสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะที่เธอเนี่ยกำลังถ่ายแบบอยู่ ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นก็ได้มีข่าวรายงานออกมาว่าคฤหาสน์ของชายคนหนึ่งเนี่ยก็ได้หายไปก่อนจะกลับมาในอีก10 นาที โดยชายอีกคนก็เช่นกัน ในขณะที่เขาเนี่ยขับรถกับแฟนสาวอยู่ดีๆ รถของเขาเนี่ยก็หายไปดื้อๆ ทำให้เขากับแฟนสาวเนี่ยก็เลยต้องก้นกระแทกลงไปนั่งกันอยู่กลางถนนด้วยความงุนงง จนเขาเนี่ยต้องไปแจ้งความรถหายเอาไว้ก่อน ซึ่งข่าวเหล่านี้ก็ทำให้ตำรวจเนี่ยทำงานกันอย่างหนัก โดยที่ต่อจากนั้นสารวัตรเจิ้งเขาเนี่ยก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดถึงการโจรกรรมเงินสดในธนาคาร โดยที่กองเงินสดในห้องเซฟอยู่ดีๆเนี่ยก็อันตรธานหายไปหลายกอง แม้ว่าจะตรวจสอบหลายครั้งแล้วก็ไม่พบว่ามีการตัดต่อภาพเลยด้วย ทำให้หลังจากนั้นสถานีตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากสวนสนุกว่าบอลลูนที่เพิ่งปล่อยจู่ๆเนี่ยก็หายไปอย่างไม่มีสาเหตุจนนักท่องเที่ยวเนี่ยตกลงไปในน้ำ ซึ่งบอลลูนที่ว่านั้นเคอฮวนกับเหมิงฟาเนี่ยก็ได้ว่ายไปนั่งเล่นเที่ยวกับเสี่ยวอิงและก็เถียนเทียนแฟนสาวของเหมิงฟาอยู่นั่นเอง และใน4คนนี้ก็มีเพียงเถียนเทียนที่ยังไม่รู้เรื่องมนุษย์ต่างดาว โดยเหมิงฟาเนี่ยก็โกหกไปว่าเคอฮวนเนี่ยเป็นจิตรกรชื่อดังระดับโลกเขาเนี่ยก็เลยหาเงินได้เยอะมาก ส่วนเสี่ยวอิงเธอเนี่ยก็ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนดวงตามา ซึ่งเถียนเทียนเนี่ยก็เชื่อเขา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าข้างนอกนั่นเนี่ยกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่บ้างทำให้พวกเขาเนี่ยจึงใช้เงินจับจ่ายกันอย่างสบายใจ และหลังจากที่เที่ยวเล่นกันเสร็จเคอฮวนเนี่ยก็ได้กลับไปหาเหล่าโจเพื่อบอกว่าเขาเนี่ยจะจ่ายเงิน5 ล้านสำหรับจัดงานนิทรรศการของเขา ทำให้เหล่าโจเนี่ยจึงรับรองเขาอย่างราชาเพื่อจะจัดงานนิทรรศการภาพวาดขนาดใหญ่ให้กับเคอฮวน จนทางด้านของเหลยเจิงอี้เนี่ยเริ่มสงสัยว่าเคอฮวนเนี่ยเอาเงินมาจากไหนมากมาย จึงได้ให้คนเนี่ยไปสืบมาก่อนจะพบว่าภาพของเคอฮวนเนี่ยไม่ได้ถูกขายออกไปสักภาพและเขาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกรางวัลใหญ่อะไร จึงได้เดาไปว่าเคอฮวนเนี่ยอาจเกี่ยวข้องกับคดีเงินในธนาคารกับสิ่งของของชาวบ้านหลายคนที่หายไปอย่างแน่นอน และในเวลาเดียวกันที่ทางด้านของสารวัตรเจิ้งเขาเนี่ยก็กำลังถูกกดดันอย่างหนักจากนักข่าวว่าคดีเหล่านี้เป็นไปได้หรือไม่ที่มันเนี่ยจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวซึ่งมีหลายคนอ้างว่าเห็นกันและมันเนี่ยก็เป็นคนเอาของมีค่าพวกนี้ไป ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตอบได้เพียงว่าทางตำรวจเนี่ยกำลังตรวจสอบกันอยู่จึงไม่อยากให้สื่อเอาข่าวมนุษย์ต่างดาวมาทำให้เกิดความตื่นตระหนก และเขาเนี่ยจะเร่งไขคดีนี้อย่างเต็มที่ และหลังจากนั้นจู่ๆสารวัตรเจิ้งเนี่ยก็ได้รับสายจากเหลยเจิ้งอี้ที่ได้โทรมาแจ้งว่ามีคนคนหนึ่งที่อยู่ดีๆเนี่ยก็รวยขึ้นมาผิดหูผิดตา พอได้ยินแบบนั้นสารวัตรเจิ้งเนี่ยก็เลยสนใจขึ้นมาเลยทีเดียว โดยที่ต่อมาพอถึงในวันงานนิทรรศการของเคอฮวนเขาเนี่ยก็ได้ปลอมตัวปะปนไปกับผู้ชมในงานเพราะอยากรู้ว่าผู้ชมคิดเห็นยังไงกับภาพวาดของเขา โดยที่สารวัตรเจิ้งเนี่ยก็มาในชุดนอกเครื่องแบบแล้วก็คอยจับตาดูเคอฮวนอยู่อย่างไม่ละสายตา ส่วนทางฝั่งของเหลยเจิ้งอี้เขาเนี่ยก็อยู่ในงานแล้วก็คอยจับผิดจดข้อด้อยช่องโหว่และก็ปัญหาจากภาพวาดของเคอฮวน และในงานประมูลภาพต่างๆสารวัตรเจิ้งเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากลูกน้องว่าพวกเขาเนี่ยตรวจสอบแล้วก่อนจะพบว่าเงินสดที่เคอฮวนใช้ซื้อคฤหาสน์มันเนี่ยมีเลขตรงกับธนบัตรของธนาคารที่หายไป พอได้รู้แบบนั้นพวกตำรวจเนี่ยก็เลยทำการจับกุมตัวเคอฮวนกับเหมิงฟาในทันที และจากการสอบสวนก็ทำให้สองเพื่อนซี้เนี่ยเพิ่งรู้ว่าเงินของพวกเขาเนี่ยมีเลขตรงกับธนบัตรของธนาคาร และรถของพวกเขาเนี่ยก็เป็นรถของคนที่มาแจ้งความรถหาย ซึ่งทั้งสองเองเนี่ยก็สับสนไม่น้อย แต่ก็ต้องยอมสารภาพไปว่าพวกเขาเนี่ยมีพลังวิเศษ ก่อนจะขอพื้นที่ส่วนตัววาดรถเฟอร์รารี่ให้พวกคุณตำรวจมา1คัน ภายในเวลาไม่กี่วินาที ทำเอาพวกตำรวจที่ได้เห็นเนี่ยถึงกับอึ้ง และเมื่อไม่มีหลักฐานว่าทั้งสองเนี่ยเป็นหัวขโมยทำให้พวกเขาเนี่ยจึงได้รับการปล่อยตัวออกมา ก่อนจะบอกทุกคนว่ามันเนี่ยเป็นการเข้าใจผิด และก็ให้ทุกคนเนี่ยชมงานนิทรรศการต่อได้ แต่ทว่าหลังจากนั้น เคอฮวน เหมิงฟา และเสี่ยวอิง ก็ได้กลับมานั่งอ่านข่าว จนพวกเขาเนี่ยสันนิษฐานได้ว่าการวาดภาพของพวกเขา มันเนี่ยเป็นการย้ายสิ่งของจากที่อื่น แล้วก็เป็นของคนอื่น ให้มาเป็นของพวกเขา โดยที่พวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้ตัว เช่นเดียวกับดวงตาของเสี่ยวอิง มันเนี่ยก็เป็นของนางแบบสาวคนนั้น ที่ดวงตาได้หายไปด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านของสารวัตรเจิ้ง เขาเนี่ยก็ได้ตรวจสอบพบว่ารถเฟอร์รารี่คันนั้น มันเนี่ยก็เป็นคันเดียวกับรถที่หายไปจากร้านขายรถ ทำให้เขาเนี่ยจึงไปซุ่มจับตาดูเคอฮวนที่หน้าคฤหาสน์เพราะว่าจะจับเขาในข้อหาใช้พลังพิเศษเนี่ยก็ไม่ได้ จึงทำได้แค่รายงานเบื้องบนก่อนจะรอคำสั่งต่อไปเท่านั้น และที่ทางด้านเหมิงฟาเนี่ยก็พยายามเรียกขวัญกำลังใจให้เพื่อน ก่อนจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยใช้ดินสอวาดออกมา ไม่ได้ขโมยหรือไปแย่งชิงใครมา จนกระทั่งจู่ๆในตอนนั้นหมาชาชา แฟนเก่าของเคอฮวน ก็ได้มาเคาะประตูในสภาพที่ใบหน้ามีแต่รอยฟกช้ำเพราะถูกเลยเจิ้งอี้ตบตี เนื่องจากเธอเนี่ยนั้นไปพูดว่าเขาอิจฉาเคอฮวนทำให้เขาเนี่ยก็เลยไม่พอใจจึงซ้อมเธอ และชาชาเนี่ยก็มาที่นี่เพราะอยากขอโทษเคอฮวน ที่ตอนนั้นที่เขาไปหาเลยเจิ้งอี้ ก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยเธอจะกลับไปบ้านต่างจังหวัดแล้ว แต่ทว่าเคอฮวนเนี่ยก็ไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของเธอทำให้เคอฮวนเนี่ยก็เลยดื่มปรับความเข้าใจกับเธอ2 ต่อ 2 จนเขาเนี่ยเริ่มเมา จึงได้หลุดปากพูดถึงดินสอต่างดาวออกมา และยิ่งไปกว่านั้น เขาเนี่ยก็ยังหยิบดินสอออกมาให้เธอดู ซึ่งมันเนี่ยก็กลายเป็นว่ากล้องที่อยู่บนตัวของชาชา ก็ได้ถ่ายไปให้เหลยเจิ้งอี้ได้รู้ความจริงทั้งหมดเลย โดยหลังจากนั้นในวันถัดมา เคอฮวนเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลย ว่าตำรวจเนี่ยจะรู้เรื่องดินสอต่างดาวแล้ว แต่ทว่าด้วยความไม่อยากกลับไปจน หรือไม่อยากให้เสี่ยวอิงกลับไปตาบอดอีกครั้งทำให้เขากับเหมิงฟาเนี่ยก็เลยคิดว่าจะลบทุกอย่างคืนเจ้าของไปสักครึ่งหนึ่งแต่จะให้คืนดวงตาเพียงข้างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ จนเสี่ยวอิงเนี่ยก็เลยบอกให้พวกเขาลบดวงตาคืนไปทั้งสองข้างเพราะเธอเนี่ยก็ไม่อยากมีแสงสว่าง ในขณะที่อีกคนเนี่ยต้องตกอยู่ในความมืด และตอนนี้เธอเองเนี่ยก็ได้เห็นโลกใบนี้ ได้เห็นหน้าของเคอฮวน แค่นี้เนี่ยเธอก็รู้สึกขอบคุณมากแล้ว และเธอเนี่ยก็ไม่อยากรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ทำให้ทั้งสามเนี่ยจึงโหวตกันว่า พวกเขาเนี่ยควรเอาดินสอให้ตำรวจหรือไม่ ซึ่งเสี่ยวอิงเนี่ยก็ยกมือเห็นด้วย ที่พวกเขาเนี่ยจะเอาดินสอให้ตำรวจ แต่เคอฮวนกับเหมิงฟาเนี่ยก็ตัดสินใจไม่ส่งดินสอให้ตำรวจไป แต่แล้วในตอนนั้นเทียนเทียนเนี่ยก็โผล่เข้ามากลางวง ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ยินที่พวกเขาคุยกันหมดแล้ว และเธอเนี่ยก็เห็นด้วยว่าให้พวกเขาเนี่ยเอาดินสอต่างดาวให้ตำรวจไปเสีย และอีกอย่างเธอเนี่ยก็ไม่ได้เลือกเหมิงฟาเพราะเงินของเขา แต่เพราะเขาเนี่ยจริงจัง และก็ไม่เหมือนคนอื่นที่เคยเข้ามาจีบเธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็รับรู้ได้ว่าเขารักเธอจริงจากใจทำให้สุดท้ายทั้งสี่เนี่ยจึงเห็นตรงกัน ว่าพวกเขาเนี่ยจะมอบดินสอให้กับตำรวจไป ซึ่งสารวัตรเจิ้งเนี่ยก็ให้การรับรองว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ถูกลงโทษ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องต่างดาวหรือพลังพิเศษอะไรแบบนี้ แต่ทว่าพอพวกเขาเปิดตู้เซฟออกมา ดินสอเนี่ยกลับไม่อยู่ในนั้นแล้ว และนั่นเนี่ยก็เป็นเพราะเมื่อคืน ตอนที่เคอห้วนเมาและหลับไป เลยเจิ้งอี้เนี่ยก็ได้แอบมาขโมยเอาดินสอนั้นไปแล้ว ก่อนจะพาชาชาที่เมาเหมือนกันกลับไป โดยที่สารวัตรเจิ้งเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไร และตอนนี้เขาเนี่ยก็อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ ก่อนจะนั่งวาดสู่นิทรรศการที่อลังการที่สุดในโลก เพราะความฝันของเขาคือการได้เป็นจิตรกรที่ไม่มีใครเทียบได้ แถมตัวของเหลยเจิ้งอี้เขาเนี่ยก็ยังได้เนรมิตคฤหาสน์ที่ยิ่งใหญ่อย่างกับวังหลวงขึ้นมา ก่อนจะทำตัวเป็นพระราชา พร้อมกับผลักไสชาชาให้กลายเป็นเพียงสนมที่เขาไม่ใยดีแล้ว และเขาเนี่ยก็ยังทำให้อลิสมิสยูนิเวิร์สหายแวบไปจากเวที ก่อนจะมาอยู่ที่ข้างกายของเขาแทน และทันใดนั้นเองรถตำรวจหลายคันเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาที่ตำหนักของเหลยเจิ้งอี้ พร้อมด้วยเคอฮวน เหมิงฟา เสี่ยวอิง และก็เถียนเทียน โดยที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นรันเวย์สนามบินทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยอธิบายให้เจิ้งอี้ฟังว่า สิ่งที่เขาวาดออกมานั้น มันเนี่ยเป็นการเอาของคนอื่นย้ายมาเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ของที่ได้ขึ้นมาใหม่ แต่ทางด้านของเหลยเจิ้งอี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย แถมเหลยเจิ้งอี้เนี่ยก็ท้าทายสารวัตรเจิ้งด้วยการพยายามวาดยานอวกาศ เพื่อจะใช้นั่งไปที่ดาวแพนดอร่า แต่ทว่ายานที่เขาวาดนั้น มันเนี่ยก็ดันเป็นยานลำที่มาอย่างโลก ในคืนที่เคอฮวนดื่มเบียร์กับเหมิงฟา โดยมันเนี่ยก็โผล่มาลอยอยู่เหนือสนามบินท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ซึ่งเคอฮวนเนี่ยก็จำได้ทันทีว่าดินสอเนี่ยตกลงมาจากยานลำนี้นี่แหละ ก่อนที่มนุษย์ต่างดาวตัวสีม่วง3คนจะได้เดินตรงเข้ามาหาพวกเขา และมันเนี่ยก็จับเคอฮวนบีบคอเพราะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนย้ายยานของพวกมันมาที่นี่ โดยมนุษย์ต่างดาวนั้น พวกมันเนี่ยก็ต้องการตามหาเครื่องกำจัดขยะอวกาศ แต่ทว่าเหลยเจิ้งอี้เนี่ยกลับว่ารถถังขึ้นมาเพื่อถล่มพวกมัน โดยกลัวว่าดินสอเนี่ยจะถูกเอาคืนไป แต่ทว่าสุดท้ายเจิ้งอี้เนี่ยก็ถูกมนุษย์ต่างดาวจัดการจนต้องยอมแพ้ และเขาเนี่ยก็ส่งดินสอคืนให้พวกมันไป และพวกมันเนี่ยก็โมโหมากที่ดินสอเนี่ยถูกทำให้พังทำให้เคอฮวนเนี่ยก็เลยสารภาพว่าเขาเนี่ยเป็นคนเหลาให้มันเป็นดินสอเอง เพราะเขาเนี่ยเป็นจิตรกร โดยความซื่อสัตย์ของเคอฮวน ก็ทำให้พวกมันรู้สึกว่าดาวโลกเนี่ยช่างงดงามยิ่งนัก ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะช่วยคืนของทุกอย่างกลับสู่ที่เดิม รวมทั้งดวงตาของเสี่ยวอิงด้วย ทำให้หลังจากนั้นทุกอย่างเนี่ยก็กลับสู่สภาพตามที่ควรจะเป็น แต่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็ดันกลับดาวไม่ได้เพราะว่ายานของพวกมันเนี่ยก็ถูกส่งกลับคืนไปในอวกาศเสร็จแล้ว จากการกดลบเพลินไปหน่อย ทำให้พวกมันเนี่ยก็เลยรีบออกไปตามหายานของพวกมัน ก่อนที่จะถูกมนุษย์โลกจับไปแสดงในสวนสัตว์แทน ส่วนทางด้านของเลยเจิ้งอี้และลูกน้อง พวกเขาเนี่ยก็ถูกตำรวจจับกุมตัวไปในหลายข้อหา ส่วนทางด้านของชาชา เธอเนี่ยก็ได้เข้ามาขอโทษเคอฮวนอีกครั้ง ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไร ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะแยกย้ายกันไปด้วยดี โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นนางแบบสาวสวย เมื่อเธอเนี่ยได้ดวงตากลับคืนมาแล้ว เธอเนี่ยก็ได้มาขอบคุณทุกคนก่อนจะปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนอีกครั้ง ส่วนทางด้านของเคอฮวน เขาเนี่ยก็ได้กลับมายากจนก่อนจะเล่ขายภาพวาดตามข้างถนนเหมือนแต่ก่อน ทำให้เขาเนี่ยก็เลยโดนภรรยาอุ้มลูกมาต่อว่า ที่เขาเนี่ยปล่อยให้เธอยุ่งเลี้ยงลูกและขายของที่ร้านอยู่คนเดียว ทำให้เขาเนี่ยก็เลยต้องเก็บภาพกลับเข้าร้านไปช่วยเธอ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า King of painting โดยหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ ผมเนี่ยก็รู้สึกว่านี่เนี่ยเป็นหนังจีนอีกเรื่องที่สนุกมากเลยครับ โดยผมเนี่ยก็ได้คิดไปว่า ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีดินสอแบบพระเอกบ้าง ผมเนี่ยจะวาดอะไรขึ้นมาบ้าง และถ้าเป็นเพื่อนๆเลยครับ ถ้าเกิดว่ามีดินสอวิเศษแบบพระเอก เพื่อนๆเนี่ยจะใช้มันวาดอะไรขึ้นมากัน ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็ยังไม่มีคะแนนจากเว็บ IMDb นะครับ ส่วน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเรา ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ